อ้อย ผลผลิตทางการเกษตร เมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยว เกษตรกรมักเผาทำลายทิ้ง เหลือไว้เพียงลำอ้อยเพื่อให้ง่ายในการเก็บเกี่ยวผลผลิต จึงทำให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมขึ้นค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูว่าใบอ้อยที่เกษตรกรมักเผาทำลายทิ้งนั้น สามารถนำมาแปรรูปสู่ผลิตภัณฑ์สิ่งทอได้อย่างสวยงาม และสร้างมูลค่าให้กับใบอ้อยทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มจากอ้อยที่ปลูกอีกด้วยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเราและรายการ Chance for Future โอกาสแห่งอนาคต by อว ค่ะ ออกอากาศทุกวันพฤหัสบดีเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบห้านาฬิกาทาง ททบ ห้า โดยกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือกระทรวงอว นั่นเองค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะที่เราได้เกริ่นไปค่ะ เป็นโครงการพัฒนากระบวนการแปรสภาพเส้นใยจากใบอ้อย เพื่อออกแบบผลิตภัณฑ์สิ่งทอตามแนวคิดนิเวศเศรษฐกิจค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการภายใต้นโยบายโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี ที่ทางกระทรวงอวของเรานะคะ ได้มีการขับเคลื่อน โดยการนำเอาวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและก็นวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ค่ะ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาตินั่นเองค่ะ โครงการนี้นะคะจะน่าสนใจขนาดไหนตามเราไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย
กำลังสับตัดใบอ้อยจ้า
อ๋อ
มาช่วยกันตัด
ได้เลยค่ะ ไปกัน อ๋อ นี่ใบอ้อยที่เราเอาไปใช้เป็นแบบนี้เหรอคะ แล้วเราต้องทำยังไงคะ
จ้า
เราตัดยังไงเอ่ย อ๋อ เราหักมันออกเลย แล้วเราเลือกใบยังไงคะแม่
ก็ตัดไปกลางๆจ้ะ
ใบกลางๆ ก็ไม่ได้อ่อนไปใช่ไหมคะ
แก่เกินไปจ้าไม่อ่อนจนเกิน
คือใบโคนๆพวกนี้คือน่าจะใช้ได้หมดเลยไหมคะแม่
จ้าได้
อืมคือมีรอยมีอะไรก็ได้
ได้จ้ะเพราะว่าเราเอาใหญ่
อ๋อ เดี๋ยวนะหนูขอลอง นี่ได้มาแล้ว อันนี้หนึ่งใบนะคะ ต้นหนึ่งมันใช้ได้กี่ใบคะแม่
ต้นหนึ่งใช้ได้ห้าใบจ้ะ
อ๋อ แล้วอย่างเมื่อก่อนพอเราตัดเสร็จเราไปไว้ไหนคะแม่
ก็เอาไว้นี่แหละไว้กองไว้
ก็ทิ้งไว้ที่กอกออย่างนี้เลย
จ้ะจะเป็นปุ๋ยจะทำประโยชน์ของมันเลยประโยชน์ของมันเอง่ค่ะ
อาแต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้ตัดไปแล้วไปทำเป็นปุ๋ยแล้ว เราไปทำอย่างอื่นแทน
เอา เอาไปทำอย่างอื่นแทนจ้ะ
ดีกว่าไหมคะ
จ้ะดีค่ะมีมันมีมีประโยชน์หลายอย่างอะจ้ะ
อ่า อ๋อ
เอาไปทอผ้าไปทำ เอาไปทำทอผ้าได้มันก็ประโยชน์สูงนะ
คราวนี้เห็นแล้วว่าใบที่เราใช้เนี่ยเป็นใบแบบไหนเดี๋ยวต่อไปไปดูกระบวนการต่อไปดีกว่าว่ากว่าจะไปแปรสภาพมาเป็นเส้นใยที่เอามาทอผ้าได้จะเป็นยังไงเนาะแม่เนาะโอเคค่ะ ไปค่ะ
ที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มสตรีทอผ้า ตำบลเขาสามสิบ อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว ปัจจุบันยังคงดำเนินการทอผ้า และมักเกิดปัญหาในการขาดเอกลักษณ์ความเป็นท้องถิ่น ที่กำลังจะสูญหายไปทางด้านภูมิปัญญา และการย้อมผ้าด้วยสีธรรมชาติ ก็เป็นจุดเด่นของชุมชนแห่งนี้ อ้อยซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของชุมชน ฤดูเก็บเกี่ยวเกษตรกรมักเผาซากส่วนที่เหลือทิ้งทำให้เกิดปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมระดับประเทศ เพราะเหตุนี้ค่ะ ดรสรันจันแก้ว และรองศาสตราจารย์ ดรกิติศักดิ์อริยเครือ อาจารย์สาขาวิชาออกแบบผลิตภัณฑ์สิ่งทอ คณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่น มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร จึงได้พัฒนาผลิตภัณฑ์สิ่งทอนี้ขึ้นมาค่ะ
อาจารย์สรันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหอาจารย์ค่ะ อันนี้คือเส้นใยที่ได้จากใบอ้อยเหรอคะ
ใช่นี่เป็นเส้นใยจากใบอ้อยที่
โอ้
ผสมฝ้ายครับ
อ๋อ
เป็นเส้นใยใบอ้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่าตอนแรกออกมาหน้าตาแบบนี้ก่อน
แล้วก็ ใช่ฝ้าย
ค่ะ
ฝ้าย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อ
เหมือนืที่ถ้าเราตัดใบอ้อยเสร็จแล้วจะหมักไว้ทำมาหมดประมาณสักสี่เดือนเนี้ยครับเราได้ใบอ้อยเสร็จแล้วเนี่ย
ม อ๋อ ค่ะ
เราต้องมาดึง ดึงตรงกลางออกก่อนนะครับเอาแข็งๆนี่ทิ้งก่อน
ค่ะ อ่าเอาเหมือนเอาแกนกลางของเขาออก
ใช่ครับแล้วก็เหลือแค่ใบ
ค่ะ
ส่วนอันนี้ก็ทำเอาเป็นเป็นปุ๋ยได้ครับ
อ๋อเอาไปเป็นปุ๋ยได้อีกใช้ประโยชน์ได้หมดทุกส่วนเลย
ตัวแกนกลาง ใช่เอาคลุมหน้าดินแบบเวลาปลูกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยโครงการของอาจารย์มีที่มาที่ไปยังไงอะคะทำไมถึงออกมาเป็นผลิตภัณฑ์แบบนี้ได้
ที่มาที่ไปนะครับย้อนไป ครั้งแรกผมเนี่ยเป็นงานวิจัยในระดับปริญญาเอกโจทย์ก็เลยตั้งเป้าว่าเราจะใช้วัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตร
ค่ะ
ทำไมถึงเลือกที่สระแก้วเพราะว่าที่สระแก้วเนี่ย มีการปลูกอ้อยเยอะ
ค่ะ
แล้วก็มีปลูกข้าวมีอะไรด้วยครับแต่แรกแต่เราเลยแบบเลือกใบอ้อยเพราะว่าเป็นเศษเหลือทิ้งจริงๆก็ใช้เวลา
อ๋อ
ประมาณสามปีครับ
อ๋อคือจริงๆแล้วเนี่ยจุดประสงค์หลักของอาจารย์ก็คือเหมือนกับว่าจะหาวัสดุที่เป็นวัสดุเหลือทิ้ง
ใช่ครับ
ทางการเกษตรมาแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มนั่นเองใช่ไหมคะก็ถือว่าเป็นงานวิจัยชิ้นหนึ่งของอาจารย์เองเลยแล้วงานวิจัยชิ้นนี้ค่ะเราได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานไหนบ้างเหรอคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ หลังจากที่ผมเรียนจบแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมก็ ลองเขียนขอทุนในทุน เค เอ็มหรือการจัดการองค์ความรู้
ค่ะ
ที่อวเขาจะให้งบนักวิจัยที่มีงานวิจัยที่พร้อมที่จะถ่ายทอดเนี้ยครับ
อ๋อ อ่า
ตอนนี้ก็กำลังจะส่งมอบองค์ความรู้แล้วครับแล้วก็ทำแล้วก็เลือกที่หมู่บ้านนี้เราเลยเลือกที่นี่ก่อนเพราะว่า
อืม ค่ะ
มีศักยภาพแต่เราแค่มาต่อยอดองค์ความรู้เป็นนวัตกรรมให้เขาเนี่ย
อ่าแต่ว่าการที่เราจะแปรสภาพเส้นใยจากใบอ้อยได้น่าจะเป็นเรื่องใหม่เลยเนาะที่น่าจะยังไม่มีใครทำแสดงว่าก็ต้องใช้เวลาศึกษาพอสมควรใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ เท่าที่ผมรีเสิร์ชมาในประเทศไทยยังไม่มี ส่วนมากเขามาทำเป็นกระดาษอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ในส่วนของเครื่องแต่งกายเนี่ยที่เป็นเสื้ออย่างเงี้ยครับ
อืม
ในการวิจัยเบื้องต้นนี่ยังอาจยังต้องไม่เหมาะสมแต่อาจจะเอาไปตกแต่งได้หรือเอาไปทำเป็นเสื้อโค้ทได้
อ่า อย่างใบอ้อยที่เราเห็นกันเนี่ยค่ะเราต้องมีวิธีการเลือกอย่างไงคะว่าใบแบบไหนน่าจะให้เส้นใยได้ดีต้องดูยังไงบ้างเอ่ยอาจารย์
อ่า เราจะใช้ประมาณ ห้าถึงหกใบล่างเราจะไม่ไม่ใช่ไม่ใช้ยอดของใบอ้อย
อ๋อ อืม
เพราะว่ายอดของใบอ้อยอ่ะเขาจะไว้ให้เจริญเติบโตเกิดขึ้นแล้วเส้นใยไม่คือมันอ่อนแล้วไม่เหมาะสมกับการทำเส้นใยด้วย
อ๋อ อ่า ค่ะ
ครับ
คราวนี้หนูอยากรู้ว่าพอพอเราดึงแกนตรงกลางมันออกเสร็จแล้วอ่ะเราก็จะเหลือแค่ส่วนใบของมันนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วมันต้องเอาไปทำอะไรต่อคะอาจารย์มันถึงจะออกมาเป็นเส้นใยได้
เสร็จแล้ว เราจะเอาไปหมัก
อ๋อ
เอาไปหมักด้วยน้ำหมักชีวภาพ
อืม
ทั้งหมดประมาณสี่เดือนครับเป็นตัวหมัก
อ๋อมันก็เลยจะค่อยๆเหมือนแบบว่า
เป็นตัวจุลินทรีย์
ย่อยไปใช้เวลาหน่อยแต่ไม่อันตราย
ใช่ เสร็จแล้ว ใช่สี่เดือนแล้วจะออกมาแบบนี้
อ๋อ
นี่ครับ
ค่ะ
สี่เดือนออกมาแบบนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เอามาต้ม
อืมต้องไปต้มอีก
ต้มน้ำ ต้มกับ โซดาไฟ อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ เสร็จแล้วก็
แล้วเรามาปั่น
ไปปั่นอีกทีนึงด้วยเหรอคะ
ปั่นผสมอย่างเงี้ยครับ นี่เราก็ผสมเส้นใยปุยฝ้าย
อ๋อ
แล้วก็ เดี๋ยวขั้นตอนนี้เดี๋ยวพาให้แม่แม่ทำให้ดูต่อไปเราจะทำว่าเราจะปั่นออกมาแล้วจะได้เป็นเส้นใยแบบนี้ครับ
อ่าได้เลย ค่ะ
ใบอ้อยหนึ่งร้อยกิโล
ค่ะ
เราจะได้ ใยแบบนี้ครับ
ค่ะ
ประมาณสักสิบห้าโล
อ๋อ
ถึงยี่สิบโล
อาจารย์คะแล้วอย่างปัญหาหลักๆเลยของการทำกระบวนการแปรสภาพเส้นใยจากใบอ้อยนี่คืออะไรอะคะ
พอ เราทอผ้ามาเสร็จแล้วนะครับผลตอบรับออกมาออกมาดีมากเลยครับ เพราะว่าคนสนใจผลิตภัณฑ์ของเรามากแต่เราอ่ะผลิตได้ช้าเพราะว่า
ค่ะ อ๋อ
เราติดอุปสรรคตรง นี้แหละครับ <laughs> ขั้นตอนนี้แหละ ขั้นตอนการหมัก
อ๋อ
เสร็จแล้วออกมาเป็นจุดนี้แหละครับ
ค่ะ
เพราะว่า ตอนนี้ เราอ่ะใช้ชาวบ้านนั่งซักมืออย่างเดียว
คือพอเวลาหมักเสร็จ
คือใช้ ใช่ครับ
ตอนเอาขึ้นมาเราต้อง
เหมือนเรานั่งซักผ้านี่แหละครับ
เหรอ
คิดดูสิครับเส้นใยเนี่ยสองร้อยโล
โอ้ ค่ะ
แม่แม่ก็นั่งล้อมวง
แล้วก็เนี่ยมาซักเส้นใยกัน
ก็ ใช่ครับ ตอนนี้เรากำลังทดลองเครื่อง ที่เป็นการซักเส้นใยเนี่ยครับ
อ๋อ
เครื่องเล็กๆที่ทำได้ไม่กี่สิบโลเนี่ยครับแต่เราอยากได้เป็นเครื่องถ้าทำ
อ่าฮะ อ๋อเหมือนขยาย
อนาคตที่ขออวก็เครื่องใหญ่ได้ได้ที่ หนึ่งร้อยโลอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบ
อ๋อ
ไปได้เร็วๆแล้วก็
ค่ะ
พร้อมที่ตอบรับกับผลตอบรับจากผู้ประกอบการคนทอผ้า
ก็คือเหมือนประหยัดในเรื่องของการใช้แรงงานคนด้วย แล้วก็ทำให้ได้ผลผลิตที่มากขึ้นด้วยโอ้โห
ใช่ครับ ใช่
ดีเลยค่ะ แต่คราวนี้ผลิตภัณฑ์ของอาจารย์ที่ตอนนี้เสร็จพร้อมขายเรียบร้อยแล้ว เห็นบอกก็มีแบรนด์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ชื่อว่าแบรนด์อะไรคะอาจารย์ขายอยู่ที่ไหนณถาเหรอคะ
นาถา นาถานาถาก็ที่แปลว่ามือที่ว่าหัตถาอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยออกมาเป็นนาถา
อืม อ๋อ
ที่ว่า
ค่ะ
ทุกขบวนการทั้งหมดผลิตด้วยชาวบ้านแล้วใช้
อา
หัตถกรรมเลยนะครับเลยเป็น
อ๋อ
นาถา
อย่างงี้ตอนที่อาจารย์เริ่มวิจัยแรก ๆ ก็ต้องเจอปัญหาอะไรต่างๆ มากมายเลยไหมคะ
ใช่ครับ
เออ
ปัญหาที่เกิดขึ้นเยอะมากเพราะเราก็ตอนแรกเราไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยขบวนการตอนที่เราทำตอนงานวิจัยอ่ะ
เออ ค่ะ
เราทำทั้งหมดสิบสี่สูตรเลยนะครับ
โอ
สิบสี่สูตรคือใบอ้อยเนี่ย
้
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไล่
ค่ะ
ไล่เลเวลขึ้นไปอย่างเงี้ยครับ
ก็เหมือนเป็นส่วนผสม
ส่วนผสมต่างๆ
สูตรที่แตกต่าง
คือส่วนที่ดีที่สุดก็คือ แปดสิบ ยี่สิบ
ค่ะ
หกสิบ สี่สิบ อะไรอย่างเงี้ยครับ
อา
เหมาะมาทำเป็นผลิตภัณฑ์เป็นเครื่องแต่งกายเพื่อประกอบการแต่งกายจะดีที่สุดครับพวกรองเท้าหมวกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อะฮะ อ๋อ โอ้ ได้หลายอย่าง
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวจะพาไปดูว่า
ได้เลย
หมวกรองเท้ากับกระเป๋าหน้าตาเราเป็นยังไง
ค่ะ โอ้โฮ อาจารย์ไม่น่าเชื่อ มันออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายมากเลยอะ
อันนี้คือคอลเลคชันที่ขายจริงนะครับ
อ๋อ
ในการทำเป็นเครื่องแต่งกายเนี่ยเรามามาเป็นส่วนผสมในเป็นส่วนตกแต่งมากกว่าเนี่ยเอามาเป็นส่วนตกแต่ง
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
ที่นำเสนอตอนที่ไป conference
ค่ะ
ที่เกาหลีครับก็จะเป็นสองตัวนี้ครับลองลองดูที่ก่อนลองดูครับเนี่ยครับ
ว้าว อุ๊ย ถ้าเกิดว่าหน้าหนาวเนาะ หรือว่าไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ
ใช่ตอนนี้เราอยู่โซล
ใส่อย่างนี้ไป แสดงออกถึงความเป็นไทยได้ดีมากๆ จากใบอ้อยสวยเก๋มากเลยค่ะอาจารย์ขานี่เป็นยังไงคะ
ใช่ครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เห็นผลิตภัณฑ์กันไปแล้วนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปชมได้ ไปช่วยกันอุดหนุนได้
ใช่ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์นะครับเข้าไปได้ที่เพจณฐาเก้าเก้าครับ
อ่า
ถ้าเกษตรกรท่านไหนจังหวัดอื่นที่สนใจใบอ้อยแล้วมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ก็ติดต่อกับผมมาได้โดยตรงเลยครับ
ส่วนใครนะคะที่สนใจผลิตภัณฑ์แบบนี้ คือนอกจากจะได้สินค้าที่มีความสวยงามแล้วเนี่ยยังถือว่าเป็นการช่วยเหลือชุมชน อุดหนุนชุมชน แล้วก็ทำให้คนในชุมชนมีรายได้ด้วย สร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนได้ก็ถือว่าเอ่อเรียกว่าสอดคล้องเนาะกับนโยบายเศรษฐกิจ บี ซี จี ของเราเลยด้วยค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์สรันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวยงามมากๆจริงๆค่ะ นี่ คราวนี้ได้พูดคุยถึงที่มาที่ไปกับอาจารย์และทราบแล้วว่ากว่าที่จะมาเป็นเส้นใยแบบนี้ได้มีขั้นตอนกระบวนการอย่างไร อยากเห็นของจริงที่แม่ๆทำกันบ้างค่ะเดี๋ยวไปชมกันดีกว่าค่ะ
ได้
แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับแม่นางค่ะ ซึ่งแม่นางก็เป็นสมาชิกกลุ่มผ้าทอมือบ้านหนองโกวิทนั่นเอง แม่นางสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือผ้าที่เราได้มาจากเส้นใยใบอ้อยใช่ไหมคะแม่
จ้า
เมื่อก่อนที่ทอเป็นผ้าลักษณะแบบไหนนะคะ
เป็นผ้าขาวม้าค่ะ
อ๋อผ้าขาวม้า
จ้ะ
อืมอย่างผ้าขาวม้าปกติเราทอขายนี่คือราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะแม่
ร้อยห้าสิบจ้ะ
ร้อยห้าสิบต่อผืนเหรอคะ
จ้ะ
แล้วพอมีตัวนี้เข้ามาราคาสูงขึ้นไหมคะ
สูงขึ้นจ้ะ
ตกผืนเท่าไหร่อะคะ
พื้นพื้นนึงก็ตกไปหกร้อยจ้ะ
โอ้ราคาสูงขึ้นหลายเท่าเลยเนาะคุณแม่เนาะอย่างแรกเลยก็คือรายได้เยอะขึ้น
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็ทำให้ไม่ต้องเผา
จ้ะ
นำเอาเหมือนกับว่าเป็นเหมือนขยะจากผลผลิตทางการเกษตรเนาะ
จ้ะ
มาทำให้เกิดประโยชน์ได้ด้วยใช่ไหมคะว่าแต่มันทอยากไหมคะเนี่ยแม่
จ้ะ ไม่ไม่ไม่ยากจ้ะ
จริงเหรอคะถ้าหนูทอจะได้ไหมคะเนี่ย
ไอ้เรื่องเจ๊ทอ ได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวขอลองไปทอผ้าบ้างดีกว่าว่าจะรอดหรือเปล่า
ขอ ลองดู จ้ะ
อาจจะทำให้ราคาผ้าทอผืนนี้สูงขึ้นหรือถูกลงเดี๋ยวไปดูกันนะคะ
มันสำคัญสีที่เท้าลูก
โอ้โห
มันจะสลับสลับ
อ๋อเราต้องเราต้องสลับเท้าด้วย
ค่ะสลับขึ้นสลับลงนะคะ
อืม อย่างอันนี้ก็คือทอเป็นลายตาราง
จ้ะ
ใช้ทั้งหมดกี่สีอะคะเนี่ย
อันนี้สามสีจ้ะ
สามสี อืม
สีละสีน้ำตาลสีขาวสีแดง
อ๋อโอ้โหแต่สีทั้งหมดก็คือมาจากธรรมชาติ
นี่คือส่วนหนึ่งของการศึกษาการกำจัดเศษซากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรที่สร้างมลพิษแก่สิ่งแวดล้อมค่ะ จึงเกิดเป็นโครงการพัฒนากระบวนการแปรสภาพเส้นใยจากใบอ้อย เพื่อการออกแบบผลิตภัณฑ์สิ่งทอตามแนวคิดนิเวศเศรษฐกิจขึ้น และเกิดเป็นผ้าทอในรูปแบบใหม่ที่คงเอกลักษณ์ท้องถิ่นสวยงาม กระบวนการผลิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีมาตรฐานสามารถสร้างมูลค่าให้กับสินค้า เกิดการกระจายรายได้ลงสู่ชุมชนค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ครั้งหน้าจะมีโครงการอะไรดีๆ ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงอวมาฝากอีกต้องคอยติดตามนะคะเราลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย